สวัสดีครับ สู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำของเล่นแถมขนม EP ใหม่กันนะครับ ซึ่งก็ยังคงไม่พ้นริรัคคุมะ อีกเช่นเคยนะฮะ รู้สึกว่าเขาจะทำแคมเปญร่วมกับริรัคคุมะเยอะมากๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันได้รับความนิยมในประเทศไทยก็เป็นได้นะครับในฟง Netflix นี่ก็มี ฉายกันอยู่ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เพราะฉะนั้น เรามาดูกันนะครับ กับขนมที่มีชื่อว่าโอเดงย่าเช่นเคยนะครับ เขาแถมอะไรคราวนี้ริรัคคุมะมา ในรูปแบบปากกาแคปซูลริรัคคุมะนะครับ Only 7-Eleven เช่นเคยนะฮะ หน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นน้องๆริรัคคุมะนะครับกับหอไอเฟล ค่อนข้างน่ารักทีเดียวนะฮะปกติรูปแบบมันก็ เป็นกล่องน่ารักน่ารักอยู่แล้วนะ เนี่ย ริรัคคุมะนะครับปากกาแคปซูลริรัคคุมะ กล่องแรกสีฟ้าอารมณ์ประมาณผู้ชายนิดนึงนะครับ พอมาอันนี้ก็จะเป็นรูปสตรอเบอรี่ ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นริรัคคุมะที่ แหววขึ้นอีกหน่อยนะครับ ในแคปซูลเองก็เป็นสีชมพูนะฮะ มีทั้งหมดให้สะสมครบทุกอันเนี่ยก็คือ 5 แบบ 5 ลายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน 5 แบบ 5 ลายก็ดูไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับ คือในลายเนี่ยอาจจะแตกต่างจะมีลายพิเศษอยู่ 1 ลาย ซึ่ง ผมยังไม่รู้ว่าเป็นลายไหนนะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกไว้ว่า ทำอะไรได้บ้าง ยืดยาวได้ 12 เซนติเมตรนะครับ ดึงปากกาออกมา เดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นจริงอย่างที่ว่าไหมนะ แกะเลยอันดับแรกนะครับ ถอดซองออกมาก็มีขนม เช่นเคย เราวางไว้ก่อนขนม คือถึงแม้ไม่ได้เอาของเล่นนะขนมก็ค่อนข้างอร่อยอยู่นะสำหรับผมนะครับ แกะกล่องที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้ แบบนี้มา ลองมาแกะกันดูนะครับ นี่ เป็นปากการิรัคคุมะนะครับ สีฟ้านะฮะ อันนี้เป็นลายปกติ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมี ฉายอยู่ตรงนี้นะ เป็นลายปกติรูปเป็ด หรือลูกเจี๊ยบไม่รู้ครับ นี่ประมาณนี้นะ ต่อจากนั้น เราลองมาถอดดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง พอเปิดออกมา ดึงออกมา มันเป็นปากกาที่ยาวได้นะครับ เวลา จะใช้ใส่หัวนี้เข้าไปเพื่อเก็บก็ไม่ได้นะ ได้แค่ฝาปิดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า เขียนติดป่ะนะครับ เอาสลีปเซเว่นลองเขียนดูนะครับ เฮ้ย ค่อนข้างลื่นนะฮะ ใช้ได้นะปากกาโอเคนะ ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ แต่ถ้าผู้ชายก็อาจจะรู้สึกแบ๊วๆหน่อยนะครับ เราก็ หุบได้แค่2ส่วนนะ ส่วนนี้มันไม่ให้หุบนะครับ แล้วเราก็เก็บ นี่เป็นคอลเลกชันแคปซูลปากกา เราลองมาดูอันที่เป็นแหววๆผู้หญิงกันบ้างนะ ว่าเป็นยังไง นะครับ อ่ะ ผมลองแกะให้ดู เอาแต่ตัว แคปซูลเนาะ ขนมก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมไปกินเองนะครับ ไม่ได้ทิ้งนะ เราอย่าไปทิ้งนะครับ ไม่กินก็ให้ชาวบ้านเขากินก็ได้นะครับ เสียดายของนะ เปิดฝามา ฝาข้างในก็กลวงๆแบบนี้นะฮะ เหมือนสีฟ้านี่แหละ จะเป็นรูปริรัคคุมะ มีแบบสตรอเบอรี่นะฮะ ประมาณนี้ มีเค้ก มีเคิร์กนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปริรัคคุมะ รูปสตรอเบอรี่นี่ ดึงออกมาก็3ท่อนเหมือนกันนะครับ 3ท่อนเหมือนกัน ก็ลักษณะก็มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะฮะ เป็นปากกา3ส่วนเนี่ย น่ารักน่ารัก พกพาไปไหนได้สะดวกนะครับ ไม่ต้องเปลืองพื้นที่เก็บมาก บางทีคิดว่าเป็นยาดมลูกอมอะไรแบบนี้เลยนะ ก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ชอบริรัคคุมะนะครับ ก็ไปซื้อได้ที่ 7-Eleven เท่านั้นนะครับ กับราคา 25 บาท โอเดงย่าจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าสีชมพูเนี่ย ที่เป็นรูป ตัวนี้ ก็จะไม่ใช่ตัวพิเศษนะฮะ เป็นตัวธรรมดาหมดเลย แต่ว่าค่อนข้างดูง่ายนะสำหรับใครที่ อยากจะเลือกลายเนี่ยก็ส่องได้นะครับ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมกับคำว่าทั้งหมด เอาไว้ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ วันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ